ตัวใหญ่สุดจะเป็นรุ่น V 6008L นะครับ ปรับได้ 3 ระดับเข้าออกเหมือนกันนะครับ 3 ระดับ รุ่นนี้จะมีแถมลูกบล็อกไปให้ 2 ลูกเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เบอร์เห็นไหม38 นะครับ รุ่นนี้จะแถมไป 2 เบอร์นะครับ 41 นะครับ ชุดหางปลาตัวเครื่อง แล้วก็หกเหลี่ยม แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยของทางร้านนี่คือตัวมาลอง test นะครับมาลอง test แต่ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อต่างหากได้นะครับ มันก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ รุ่นนี้ เรามาดูตั้งแต่ระดับ 1 ก่อนนะครับ ดูระดับ 2 มาดูระดับ 3 เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รุ่น V 6008L นะครับ รุ่นนี้